สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับคุยกับ แม็ก Studio ครับ วันนี้ นำเสนอข้อมูลข่าวสาร เพื่อที่จะมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้รับชมและก็ได้รับฟัง นะครับ ไปนำกันล่ะครับพ่อพี่น้อง ล่าสุดนะครับ ได้ไปเห็นนะครับ การโพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม ของ คุณเน็ตนะครับ นะครับในการที่เพิ่นออกมา บอกกล่าวและก็แจ้งข่าว นะครับว่ามีคนบ่หวังดีนะครับเข้ามาใน กลุ่มบ้านฮักเพิ่นนะครับซึ่งเป็นกลุ่มไลน์นะครับ แต่ว่ากลุ่มไลน์เพิ่นบ่ได้เปิดเป็น Open Chat นะครับเป็นกลุ่มธรรมดานี่แหละครับดึงกันเข้ามานี่ล่ะ ซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์มีคนบ่หวังดีแหละครับไปลบ สมาชิกนะครับออกจากบ้านฮักเพิ่น นะครับซึ่ง การตั้งกลุ่มไลน์แบบนี้นะครับ ผู้ใดก็สามารถลบออกได้นะครับบ่จำเป็นต้องเป็นแอดมินนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เปิดเปิดเป็นแบบ Open Chat นะครับ ซึ่ง เพิ่นก็บรรยายความรู้สึกแล้วว่า คนแนวนี้ก็มีเนาะ เป็นคนบ่หวังดีเขามาปั่นป่วน แถมมาลบสมาชิกกลุ่มของเพิ่นออกไปตั้งหลายนะครับซึ่ง บรรดาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับของครูแน็กเองนะครับก็ได้ไปให้กำลังใจ นะครับพร้อมทั้งแนะนำว่าให้เปิดเป็น Open Chat ดีกว่านะครับเพราะว่า มันบ่สามารถลบสมาชิกได้นอกจากแอดมินเท่านั้นนะครับหรือคนดูแล กลุ่มแบบ Open Chat เท่านั้นนะครับที่จะสามารถลบได้ ซึ่ง งานนี้แหละครับพ่อพี่น้อง มันเคยเกิดกับ ศิลปินน้ำอูมมาแล้วนะครับน้องน้ำอูมนะครับ กระโดดลักษณะเดียวกันนี่ละ บ่ฮู้ว่าคนที่เฮ็ดเนี่ย เฮ็ดไปเพื่ออีหยังมีจุดประสงค์อีหยัง นะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้มีการโพสต์ แล้วก็จับตัวได้แล้วนะครับสำหรับคน ที่ไปลบ เพื่อนๆลบพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของครูแน็กเองนะครับ อย่างที่เพิ่นขึ้นอยู่ในกลุ่มนะครับผู้ใดสนใจ นะครับเข้าไปชมและเข้าไปแสดงความคิดเห็นและก็ให้กำลังใจเพิ่นได้ครับเพราะว่ามันชัดเจนอีหลีครับพ่อพี่น้องการเฮ็ดแบบนี้มันเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เข้าใจว่าเอ้าเป็นหยังคือลบสมาชิกออกจากกลุ่มหลายแท้มันเกิดจากสาเหตุอีหยังเออเพิ่นก็งงกันงงกันอยู่นะครับตอนนั้นซึ่งเมื่อครูแดกนะครับได้ออกมา อธิบายแล้วก็บอกว่า มันมีคนบ่หวังดีเข้าไปในกลุ่มบ้านฮักแล้วไปกระทำการแบบนี้นะครับก็ฝากเตือนแหละครับว่าพี่น้องสำหรับ ลูกๆหลานๆศิลปินนะครับพี่ๆน้องๆศิลปินทั้งหลาย เพิ่นก็เฮ็ดโพสต์นี้ขึ้นมาเพื่อเตือนภัยล่ะครับว่าระวังบุคคลนี้นะครับ ให้ดีๆว่าซั่นนะครับ เขาไปกลุ่มบ้านฮักใดก็ให้จัดการบล็อกนะครับหรือบ่เชิญเข้ากลุ่มนั่นล่ะดีที่สุดนะครับส่วนการ ที่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายคนนะครับเพิ่นไปอธิบายให้ครูแน็กนะครับ ฟังว่าต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ซึ่งเพิ่นบอกว่าจะขอรับพิจารณา หลายๆคนล่ะครับที่มีปัญหา ลักษณะนี้นะครับรวมถึง ของน้องเจนนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับกลุ่มบ้านฮักนะครับสำหรับด้อมเพิ่นอีหยังกะแล้วแต่ที่เพิ่นจะตั้งขึ้นมาก็มีปัญหากันเบิดครับฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกล่ะครับให้ระมัดระวังดีๆครับ การตั้งแอดมินก็ตั้งแอดมินที่เราไว้ใจที่สุดนะครับคนที่เฮาสนิทที่สุดคนที่สามารถจะดูแลกลุ่มได้ ก็ให้พินิจพิจารณา หาผู้คนที่เหมาะสมนะครับในการที่จะมาตั้งเป็นแอดมินนะครับมันก็เลยเป็นข่าวเป็นข่าวแล้วเพิ่นก็ เอามาเตือนกันแบบนี้แหละครับรวมถึงเพจได้หลายเพจก็นำเสนอเรื่องราวนี้คือกันบ่ว่าจะเป็นทั้งเพจอีกี้ของแท้แอบแอบแอบก็นำเสนอเรื่องราวข้อมูลข่าวสารแบบนี้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับรู้รับทราบและเข้าใจและการระวังคนที่นิสัยบ่ดีและก็คนบ่หวังดีแบบนี้นะครับผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังแบบนี้แหละครับผิดพลาดประการใดขอตรวจขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ